สวัสดีครับพบเจอกับช่องคิงไอสองพันสิบแปดอีกแล้วนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาคุยกับคิงได้ครับวันนี้ถามบอกว่าทำไมพูดเร็วเพราะว่าเครื่องบินจะขึ้นแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราพามา
Coffee War ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านค่ะสำหรับผู้โดยสารที่เพิ่งขึ้นมาใหม่รบกวนหาที่นั่งรอสักครู่นะคะ
ทำคลิปกันที่ คอม Coffee War นะคะ Coffee War นะ
ทางเราได้รับออเดอร์ของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็คือค่า
หากเครื่องดื่มของท่านเสร็จเราจะประกาศเรียกเจ้าหมายเลขตั๋วที่ผู้โดยสารถืออยู่ค่ะ
บริการขึ้น โอ้แม่ไม่มีสมาธิเลยนะคะเพราะว่า ตอนนี้
ทางด้านหน้าสุดนะคะจะเป็นห้องนักบินผู้โดยสารสามารถเข้าไปถ่ายรูปเล่นระหว่างรอเครื่องดื่มได้ค่ะ
ประชาสัมพันธ์กำลังโฟนอยู่นะคะ
ถัดมานะคะจะเป็นห้อง Business First Class ผู้โดยสารสามารถเข้าไปนั่งได้ค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะเขากำลังประชาสัมพันธ์อยู่นะคะ
แต่ผู้โดยสารที่สนใจจะรับประทานเค้กซึ่งโมเดลเครื่องบินหรือพวงกุญแจเป็นที่ระลึกนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรนะคะ ไป
ทางเรามีจำหน่ายอยู่บริเวณท้ายเคาน์เตอร์ผู้โดยสารสามารถมาเลือกและสั่งซื้อได้เลยค่ะ
ตอนนี้คุณแม่น้องคิงซื้อตั๋วอยู่ ทำไมวันนี้ถามหาว่าทำไม หน้าน้องคิงโกรธเพราะว่ามันแสงแดดมันเข้าตา
หน้าน้องคิงก่อนอันนี้น้องคิงได้บัตรแล้ว
วัดนะ
นะคะเด็กเด็กฟรีนะคะผู้ใหญ่สองท่านท่านละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ได้เครื่องดื่มหนึ่งแก้วนะคะสำหรับคุณแม่ก็ให้เครื่องดื่มน้องคิงนะคะเครื่องดื่มเดี๋ยวเราจะไปรับข้างบนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นกันเลยค่ะ
ขึ้นทางนี้
เดี๋ยวแม่จะ อ่าเดี๋ยวแม่จะถือตัวให้นะคะอ่ะไปเลยครับ
ไป จับมือ
พูดได้ลูก
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ จะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้ฝนตกเราต้องรีบหน่อย
รีบใช่ไหม
ใช่
ระวังด้วยนะครับ
นะคะระวังลื่นด้วยนะคะเด็กๆน่าจะชอบนะคะสำหรับ ใครที่มี ลูกนะคะมีบุตรหลานนะคะก็สามารถที่จะพามาเยี่ยมชมได้นะคะ
มาเร็ว มาเร็ว
คิงถอยมาก่อนลูก อ่า นี่นะคะ เครื่องบินนะคะ เดี๋ยวเรารอเรียกเครื่องดื่มนะคะ นั่งตรงไหนดี เดี๋ยวเขาเรียกคิว อันนี้เดี๋ยวเรียกคิวใช่ไหมคะ
ค่ะลูกค้าหาที่นั่งได้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็น business class นะคะ
ก็บอกเขา
โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ พี่เอ่อพี่น้องพี่ตอนนี้น้องคิงได้ที่นั่งแล้วนะคะ เป็นโซน business class นะคะ นี่มองออกไปข้างนอกได้ด้วยใช่ไหมคะ น้องคิงกำลังรอออเดอร์กาแฟอยู่ใช่ไหมครับ กินเค้กไหม สั่งเค้กได้ด้วยนะ ถ้ากินเค้กเดี๋ยวแม่จะพาไปสั่ง
ถอดรองเท้าก่อน
ไปกินไหมคะ
สวยนี่นะลูก
เปิดสิ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวตอนเราไป ไปรับออเดอร์ เดี๋ยวแม่ซื้อเค้กให้คิงจะกินเค้กด้วยใช่ไหม
ไม่เห็นไม่ชัดเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้เป็นเป็นคาเฟ่นะคะ ได้อะไรมาครับ
ชีสเค้ก
อ่าชีสเค้กนะคะ แล้วก็ได้สมูทตี้โยเกิร์ตนะคะ
สมูทตี้
อ่า อันนี้น้องคิงจะกินเค้ก
ทอด
อ่า
ขออนุญาตค่ะผู้โดยสารที่ถือตั๋วหมายเลข
ผัก
ห้าสิบหกเชิญติดต่อรับเครื่องดื่มได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
สตรอเบอรี่ไม่เอา
หมายเลข ห้าสิบหก เครื่องดื่มของผู้โดยสาร
แม่กินนะสตรอเบอรี่เอาช้อนสิลูกช้อน
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรา
ตอนนี้ครับ ตอนนี้เราได้กินเสร็จสิ้นหมดทุกอย่างแล้ว
เราลงไปดูข้างล่างกันไป
ไปแล้วน้องคิงจะพาพวกเราไปดูข้างล่างนะคะ
มันมีร้านขายของด้วยนะ
แล้วก็มีหุ่น
รถแพ็คพิก้าไปยัง
แต่เราเราต้องกลับรถส่วนตัวแล้วลูก เพราะเราจะแยกย้ายแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นจุดขายสินค้านะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ทหารอุปอุปกรณ์แคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะคะ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ โอ้อันนี้แบบอะไรลูก แบบที่นอนบ้านย่าเลย
ใช่
พ่อ <laughs> แคมปิ้ง มีเสื้อทหารด้วย
เอานี้
ตัวน้อย พ่อลูกจะเอาอันนี้ <laughs> แล้วเราจะไปปูที่ไหนอะลูก เดี๋ยวไปดูก่อน ว่ามันเหมาะกับที่บ้านเราหรือเปล่า อันนี้เป็นอุปกรณ์ภาคสนามนะคะ อุปกรณ์แคมปิ้ง มี มีเสื้อ มีโต๊ะสนาม แล้วก็มีอะไรนะ เฮ้ย มีอุปกรณ์ ทางทหารด้วย ผีเสื้อลูก ผีเสื้อ มาดูอุปกรณ์ทางทหารกันเร็ว คิงเคยเห็นของจริงไหม อันนี้คือของจริงนะ นี่ถังอะไร
เอ็ด
อุปกรณ์สื่อสาร
นี่อุปกรณ์สื่อสารนี่เวลาเขาใส่ปืนอ่ะเขาใส่ไปในหีบนี่นะทหารน่ะ อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ภาคสนามมือสองนะคะแล้วก็จะมีสระน้ำให้เด็กขับลงไปขับเรือด้วยไปไหมครับ โอเค
หนูจะเอาเต็น
ฮะ
เต็น
เอาเต็นท์เต็นท์เดี๋ยวแม่พาไปซื้อในห้างลูก เพราะว่าอันนี้มันน่าจะยังไม่เหมาะกับเราใช้มันน่าจะใหญ่ไป นะครับ นี่มีรถทหารด้วยขึ้นไปถ่ายบนรถทหารไหม เอาไหม เขาให้ขึ้นได้นะ
เอ
โอเค
อ เฮ้ย
นี่มีรถโกคาร์ทด้วยพาไปดูรถโกคาร์ทนี่นี่นี่ดูไหมมา ค่ะอันนี้ก็จะเป็น เรียกได้ว่าเป็นเป็นรถทหารรถเก่า รถโบราณนะคะมีรถโกคาร์ทด้วยก็เป็นอุปกรณ์ที่น่าจะคิดว่าน่าจะจำหน่ายด้วยนะคะแล้วก็วางไว้โชว์สำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวนะคะตอนนี้มีคาราวานรถมอเตอร์ไซค์นะคะแต่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนก็ไม่รู้แม่ไม่ได้ชำนาญนะคะเขาก็คงจะ มาเที่ยวที่นี่กันแล้วก็อาจจะมาเก็บภาพถ่ายภาพนะคะอันนี้ก็เป็นรถเขาเรียก อาร์มี่ไหม รถอาร์มี่ มาถ่ายรูปไหมลูก ถ่ายรูปกับรถไหม
เออ
อ่าแล้วก็จะมีร้านกาแฟอีกหนึ่งร้านนะคะ อ่าเป็นเป็นเป็นเครื่องบินอีกหนึ่งลำที่อนุญาตให้ขึ้นนะคะแต่ว่าลำอื่นๆก็คงจะไม่ได้ขึ้นก็คือจะมีแค่สองลำเท่านั้นที่อนุญาตส่วนลำอื่นๆก็คือ ประดับแล้วก็โชว์ไว้เท่านั้นนะคะ อ่าสำหรับใครมาที่นี่นะคะถ้าเกิดเกิดหิวแล้วก็อยากจะทานอาหารนู่นค่ะจะมีศูนย์อาหารนะคะสำหรับไว้ให้ทุกคน ได้รองท้องกันนะคะ อ่า ค่ะก็อากาศก็เริ่มจะร้อนหน่อยๆแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงแม่อาจจะพาน้องคิงไปนั่งพักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยจะมาทำคลิปกันต่อค่ะโอเคค่ะ อ่า โอเคค่ะอากาศน่าจะร้อนนะคะเด็กไปแอบอยู่หลังทหารนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปที่คาเฟ่วอลก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าไปเราไปที่ไหนเราจะทำคลิปให้ชมใหม่นะคะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับน้องคิงได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ subscribe ไว้นะคะฝาก subscribe ไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เห็นคลิปน้องคิงก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ